เราได้หารือเรื่องการผ่อนปลนให้มีการผ่านแดนประเภทและบางจุด และระหว่างที่สถานการณ์ยังไม่เป็นปกติ เพื่อลดผลกระทบต่อภาคธุรกิจและการขนส่งข้ามแดน โดยเราได้มอบหมายให้กลไก อาร์ บี ซี ไปหารือความเป็นไปได้ในการอนุญาตให้มีการขนส่งสินค้าผ่านจุดผ่านแดนบางจุดที่ไม่มีปัญหาด้านความมั่นคง โดยอาจเริ่มดำเนินการที่จุดผ่านแดนตามแนวชายแดนจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดก่อน โดยสรุปผมเห็นว่านอกจากการที่ทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องที่จะถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ชายแดนแล้ว พัฒนาการสำคัญของการประชุม จี บี ซี ในครั้งนี้ คือการที่ทั้งสองฝ่ายได้กำหนดแนวทางดำเนินการในสองเรื่องที่ไทยให้ความสำคัญ แต่ก่อนหน้านี้ฝ่ายกัมพูชายังไม่เคยตอบรับได้แก่การเก็บกู้ทุ่นระเบิดและการปราบปรามสแกมเมอร์ ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของไทยจะติดตามกับฝ่ายกัมพูชาให้มีการดำเนินการตามที่ได้ตกลงกันโดยเร็ว สำหรับการประชุม จี บี ซี สมัยพิเศษครั้งต่อไปจะกำหนดให้เกิดขึ้นภายใน สามสิบ วัน หลังจากนี้โดยมีฝ่ายไทยเป็นเจ้าภาพ